สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมของตัวเนื้อเค้กกันก่อนเลยนะครับวันนี้ก็จะมีเป็นน้ำตาลทรายครับผงโกโก้ ไข่ไก่ นมข้นจืด น้ำมันพืช น้ำเปล่า กลิ่นวานิลา ผงฟู cream of tartar เกลือ และก็นี่เลยครับ แป้งสาลี UFM ตราพัดโบก อันนี้ก็จะเป็นแป้งเค้กชนิดพิเศษที่ทำจากข้าวสาลีชนิดเบา โดยผ่านกรรมวิธีพิเศษครับทำให้สามารถดูดซึมน้ำกับน้ำตาลได้มากกว่าปกติครับ จึงเหมาะสำหรับการนำมาทำเค้กทุกชนิดเลยนะครับ ช่วยทำให้เนื้อเค้กที่ได้จะมีความฟูนุ่มเนื้อละเอียด แล้วก็ไม่ยุบตัวหลังจากที่เราอบสุกนะครับ เรียกว่าเป็นแป้งที่เหมาะสำหรับทำเค้กสุดๆไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมในส่วนของของแห้งก่อนเลยนะครับ ก็นี่เลยครับ แป้งสาลี UFM ตราพัดโบกครับ อันนี้นำมาชั่งเตรียมสำหรับร่อนก่อนเลยนะครับ แล้วก็ผงโกโก้ครับ ผงฟู อันนี้ใส่รวมกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ร่อนให้เข้ากันดีเลยครับ เวลาผงโกโก้เนี่ยครับเขาจะเป็นเม็ดๆแล้วก็ใช้วิธีการยีๆร่อนให้รวมกันได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้แป้งโกโก้ผงฟูที่ร่อนรวมกันเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายครับ อันนี้ส่วนที่1นะ แล้วก็เกลือครับ ส่วนผสมที่ผมชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยครับ แล้วก็ คนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนครับ ก็ใช้ได้แล้ว อันนี้พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ วันนี้ผมใช้เป็นเบอร์2ทั้งหมด4ฟองนะครับ นี่เรานำมาตอกแยกเอาไข่แดงกับไข่ขาวแยกจากกันก่อนเลยนะครับ วิธีการแยกส่วนผสมก็แล้วแต่ความถนัดเลยครับ ใครถนัดใช้เปลือกไข่ก็ได้ครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นวิธีการเอามือหยิบหรือว่าใช้เป็นถ้วยก็ได้เช่นกันครับ เราก็จะได้เป็นไข่ขาวกับไข่แดงเรียบร้อยแล้วครับ ไข่ขาวนี่พักรอไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของไข่แดงครับ ให้เรานำส่วนผสมของเหลวมาใส่เลยครับ ก็นมข้นจืดครับ น้ำเปล่า กลิ่นวานิลา แล้วก็น้ำมันพืชครับ น้ำมันพืชนี่แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันที่ไม่มีกลิ่นนะครับ อย่างเช่นน้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่าอย่างนี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วให้เราคนส่วนผสมของของเหลวให้เข้ากันดีครับ เนี่ยพอสังเกตว่าเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ให้เรานำส่วนผสมของของเหลวครับ มาใส่ลงไปในส่วนผสมของของแห้งพวกแป้งที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่เลยนะครับ เทใส่ได้เลย เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีครับ ให้ทุกอย่างเนียนเข้ากันดีเลยนะ เนี่ยครับ ทุกอย่างเนียนเข้ากันดีอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ อันนี้พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็ไข่ขาวครับ อันนี้ให้เราใช้เครื่องตีครับ ตีด้วยสปีดกลางนะครับ ตีให้ไข่ขาวเขาเริ่มขึ้นฟองหยาบๆก่อนครับ เนี่ยครับไข่ขาวขึ้นฟองหยาบก็น้ำตาลทรายครับแบ่งใส่ลงไปครึ่งหนึ่งครับพร้อมด้วย cream of tartar ครับอันนี้ถ้าเกิดใครไม่มี cream of tartar ครับสามารถใช้เป็นน้ำมะนาวได้นะครับใช้น้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยครับอันนี้จะเป็นเคล็ดลับครับช่วยทำให้ไข่ขาวเราขึ้นฟูแล้วก็เนียนดีครับ ตีด้วย speed กลางต่อได้เลยนะครับ เนี่ยครับพอสังเกตว่าไข่ขาวเริ่มเป็นฟองละเอียดครับก็น้ำตาลทรายที่เหลือครับใส่ลงไปได้เลยแล้วก็ตีต่อให้เนียนฟูจนเป็นตั้งยอดอ่อนเลยนะครับ นี่ครับพอเราสังเกตว่าเมล็ดไข่ขาวที่เราตีครับขึ้นฟูเราก็ตั้งยอดอ่อนครับวิธีการเช็คง่ายๆครับยกตะกร้อขึ้นมาครับ จะต้องขึ้นมาได้เป็นเส้นนี้ครับแต่ว่า ไม่ไหลหยดลงไปนะครับยกขึ้นมาตั้งยอดอ่อนนี่ใช้ได้ครับ อย่าให้ตั้งยอดแข็งเกินนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้เค้กเราหยาบเกินครับ เสร็จแล้วก็นำเมล็ดไข่ขาวที่เราตีเมื่อสักครู่ครับนี้มาแบ่งใส่ในตัวแป้งที่เราผสมไว้นะครับ รอบแรกแบ่งใส่ลงไปสักประมาณ1/3ก่อนก็ได้ครับ คนตะล่อมให้แป้งกับไข่ขาวเข้ากันดีครับระหว่างนี้ให้เราวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะครับใช้ไฟบนล่างอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 150-160 องศาครับขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านนะครับวันนี้เราทำเป็นเนื้อชิฟฟ่อนเค้กครับเวลาที่เราผสมเสร็จเราควรจะอบทันทีครับ เนี่ยครับพอสังเกตว่าเนียนเข้ากันดีแล้วก็ทยอยเติมไข่ขาวที่เหลือไปครึ่งหนึ่งครับ ตะล่อมให้เข้ากันดีอีกครั้งครับขั้นตอนนี้ให้ตะล่อมด้วยความเบามือด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไข่ขาวมันจะฝ่อหมดครับทำให้เค้กยุบนะ ใช้เป็นตะกร้อมือหรือว่าจะเป็นไม้พายก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความถนัดเลยอย่างผมผสมแรกๆจะใช้เป็นตะกร้อก่อนครับเสร็จแล้วรอบสุดท้ายจะใช้เป็นไม้พายครับอันนี้ก็ เปลี่ยนเป็นไม้พายเลยครับ เนี่ยครับเข้ากันได้ขนาดนี้ก็ไข่ขาวที่เหลือครับใส่ลงไปเลย แล้วก็คนกวาดตะล่อมให้ส่วนผสมเนียนเข้ากันดีเลยครับ อันนี้ให้เราคนเบามือแต่คนแบบเร็วนะครับ อย่าคนนานเกินนะถ้าเกิดคนนานเกินก็ batter ของเรามันจะยุบครับไข่ขาวเขาจะยุบแล้วก็ทำให้เค้กเราไม่ฟูเท่าที่ควรนะครับคนตะล่อมเบาๆมือครับแต่รวดเร็ว ให้ทุกอย่างเนียนเข้ากันดีเลย นะครับพอส่วนผสมเนียนเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับสังเกตดูนะ จะไม่มีส่วนผสมของแป้งหรือว่าไข่ขาวที่แยกกันครับเนื้อ batter จะได้อย่างนี้ครับข้นๆอย่างนี้เลย นี่ใช้ได้แล้วครับนี่ให้เราไปใส่พิมพ์ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับวันนี้ผมจะอบเค้กด้วยถาดฟอยล์เลยครับผมใช้เป็นเบอร์ 4571 นะครับเป็นถาดสี่เหลี่ยมยาวนะอันนี้จะเป็นสูตรเค้กที่ผมทำขายมาร่วม10 ปีเลยนะครับอันนี้จะเป็นเค้กที่ขายดีที่สุดของผมเลยครับก็ทำมาแจกให้ฟรีๆเลยนะครับลองไปทำตามได้เลยเวลาใส่พิมพ์เราก็ใช้วิธีการชั่งน้ำหนักเอาก็ได้นะครับส่วนตัวของเค้กจะได้สูงเท่าๆกันครับทุกพิมพ์ เนี่ยครับผมใส่เนื้อเค้กไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราอบแล้วตัวเค้กจะฟูขึ้นมาอีกแล้วเราต้องเผื่อในส่วนของหน้าที่เราจะหยอดเพิ่มด้วยนะครับใส่ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ บอกเลยครับสูตรนี้ทำรับประทานเองในบ้านก็อร่อยทำง่ายครับหรือว่าใครจะนำไปทำขายนี่ก็ขายดีแน่นอนครับสูตรนี้ใครจะใส่พิมพ์เป็นฟอยล์อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะเวลาที่เราขายก็จะสะดวกทั้งเราด้วยแล้วก็ลูกค้าด้วยครับเวลาซื้อไปรับประทานนี่ครับพกพาสะดวกตักทานง่ายครับ เวลานำไปขายก็พกไปง่ายครับ ขนส่งสะดวก หรือว่าใครจะนำไปทำเป็นเค้กปอนด์ก็ได้นะครับสำหรับสูตรนี้ สูตรนี้ก็ทำเค้กปอนด์จะได้ขนาด 2 ปอนด์ทั้งหมด 2 ก้อนเลยครับนี่ตักหยอดใส่พิมพ์ให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่เลยครับ เราก็จะได้เค้กทั้งหมด 8 พิมพ์นะครับ อันนี้ก่อนที่เราจะนำไปอบครับ ให้เรากระแทกพิมพ์เบาๆครับ 2-3 ทีนะ กระแทกเพื่อไล่ฟองอากาศออกครับ เสร็จแล้วก็นำไปอบได้เลยครับ อันนี้ก็ให้เรานำเค้กมาอบได้เลยนะครับ เราจะใช้เป็นไฟบนล่าง อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 150-160 องศาเซลเซียสครับ ใส่เข้าไปอบได้เลยครับ เสร็จแล้วก็จับเวลาเลยครับ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟ แล้วก็ปริมาณที่เราใส่เค้กในพิมพ์ด้วยนะครับ ขนาดของพิมพ์ก็มีส่วนนะครับ อยากให้เป็นพิมพ์ฟอยล์เนี่ยเราใช้เวลาอบไม่นานครับ เดี๋ยวก็สุกแล้ว ให้เราอบไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเค้กสุกดีเลยนะครับ และสำหรับแป้ง UFM ครับ เขาก็จะเป็นแป้งข้าวสาลีเจ้าแรกในไทย ที่ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า 60 ปีเลยนะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของแป้งห่าน แป้งว่าว บัวแดง แล้วก็แป้งพัดโบกที่เราใช้ในวันนี้นะครับ เรียกว่าแป้ง UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้เลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็อบเค้กมาได้ประมาณ 18-20 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้เค้กก็จะสุกดีแล้วครับ วิธีการเช็คสุกง่ายๆครับ ใช้เป็นไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้ปลายแหลมก็ได้ครับ จิ้มลงไปตรงกลางเค้กดูนะครับ เนื้อเค้กจะต้องแห้งไม่มีเนื้อเค้กติดขึ้นมาที่ไม้อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แปลว่าเค้กสุกดีแล้ว ให้เรานำออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วให้เรากระแทกพิมพ์เค้กครับเบาๆสัก 2-3 ทีครับ นี่จะเป็นเทคนิคครับ จะช่วยทำให้ เค้กที่เราอบเสร็จแล้วอ่ะเขาจะอยู่ทรงครับ ไม่ยุบนะ ให้โครงสร้างเขาอยู่ตัวแค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยพักให้คลายความร้อนดีก่อนเลยครับ เสร็จแล้วระหว่างนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของตัวหน้าช็อกโกแลตหน้านิ่มกันต่อเลยครับ ก็จะมีเป็นผงโกโก้ น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด เนยสดรสเค็ม ผงวุ้น นมข้นจืด อันนี้จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็แป้งข้าวโพดครับ อันนี้ที่เรานำมาผสมกับนมส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คนให้แป้งข้าวโพดกับนมละลายเข้ากันดีเลยนะครับสำหรับแป้งส่วนนี้ครับ เราจะแยกเอาไว้ใส่ทีหลังนะครับ เราเลยต้องนำมาคนกับนมให้มันเข้ากันดีก่อน เป็นเทคนิคเลยครับ คนอย่าให้เหลือเม็ดแป้งเลยนะครับ เนี่ยครับละลายเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้ครับ พักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมภาชนะสำหรับผสมหน้าช็อกโกแลตครับ อย่างวันนี้ผมใช้เป็นกระทะทองเหลืองครับ ใครไม่มีใช้เป็นหม้อธรรมดาหรือว่ากระทะก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ผงโกโก้ครับ น้ำตาลทราย ผงวุ้นครับ แล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยครับ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดครับ น้ำเปล่า ส่วนผสมที่ผมชั่งตวงไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ แล้วก็คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันเลยครับ อันนี้เราไม่จำเป็นจะต้องคนให้ละลายหมดก็ได้นะครับ คนให้แค่พอเข้ากันครับ เพื่อให้ผงวุ้นเขาโดนกับน้ำนมพวกนี้ครับ ให้เขาดูดซึมเอาน้ำเข้าไปจะได้พองตัวขึ้นมานะครับ เนี่ยครับเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันต่อเลยครับเสร็จแล้วก็นำส่วนผสมมาตั้งไฟได้เลยนะครับ เปิดเตาใช้ไฟแรงได้เลยครับ อันนี้เราต้มส่วนผสมตัวนี้ครับให้เดือดดีเลยนะครับใช้ไฟแรงแต่ว่าคอยหมั่นคนด้วยนะครับถ้าเกิดใช้เป็นหม้อธรรมดาก็คอยคนตามขอบก้นหม้อด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อไหม้ได้ง่ายนะครับ พอตัวผงโกโก้เขาโดนความร้อนจะละลายได้ง่ายครับแบบเดี๋ยวก็ละลายหมดแล้วหมั่นคนไปเรื่อยๆครับรอจนกระทั่งส่วนผสมเดือดดีเลยนะครับ นี่ครับพอเราสังเกตว่าส่วนผสมเริ่มร้อนแล้วก็เริ่มเดือดขึ้นมาครับให้เราลดไฟลงนะครับเป็นไฟกลางพอนะ เสร็จแล้วคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆครับปล่อยให้ส่วนผสมเขาร้อนแล้วก็เดือดต่อสักครู่หนึ่งนะครับนี้จะเป็นเทคนิคครับจะทำให้ผงวุ้นที่เราใส่ไว้เขาสุกดีครับผงวุ้นเขาก็จะมีหน้าที่ครับทำให้ตัวหน้าช็อกโกแลตหน้านิ่มของเรามีความเด้งนุ่มยุ่นๆครับต้องต้มให้เขาสุกดีก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง นะครับพอเราปล่อยให้เขาเดือดต่อมาได้ประมาณครึ่งนาทีถึง1นาทีครับก็ใช้ได้แล้ว ก็ในส่วนของแป้งข้าวโพดกับนมข้นจืดครับอันนี้อย่าลืมคนให้แป้งละลายดีก่อนด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเทใส่ลงไปในส่วนผสมของเราได้เลยครับ เทใส่ลงไปก็คนเลยนะครับคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับแป้งข้าวโพดก็จะมาช่วยเพิ่มความข้นหนืดให้กับตัวหน้านิ่มของเราครับใช้ไฟกลางๆต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ตัวหน้านิ่มของเราก็จะมีความข้นขึ้นมาแล้วครับคนให้ทั่วกระทะทั่วขอบหม้อเลยนะครับ เนี่ยสังเกตพอเขาร้อนจัดเขาจะเริ่มเดือดปุดๆขึ้นมาอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับปล่อยให้เขาเดือดต่ออีกสักครู่นะครับเพื่อให้แป้งเขาสุกดีนะ สังเกตดูนะครับตอนนี้ตัวหน้านิ่มของเราจะมีฟองอากาศอยู่ในเนื้อค่อนข้างเยอะครับให้เราคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆครับคนช้าๆไปเรื่อยๆครับเพื่อตัดเอาไล่เอาฟองอากาศออกจากตัวหน้านิ่มของเรานะครับระหว่างที่เรารอเขาเดือดเนี่ย เพื่อให้ตัวช็อกโกแลตหน้านิ่มของเราเวลาที่เรานำไปราดหน้าแล้วมันจะเนียนสวยครับ เทคนิคเลยครับ พอเดือดได้สักประมาณ1นาทีก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาได้เลย พอปิดเตาแล้วก็ใส่เป็นเนยสดรสเค็มครับใส่ที่หลังสุดเลยครับอันนี้ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็คนให้เนยผสมเข้ากันดีเลยครับเนยก็จะมาช่วยเพิ่มความหอมมันให้กับตัวหน้านิ่มของเราครับแล้วยังทำให้ช็อกโกแลตหน้านิ่มของเรา มันวาวดูสวยน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นด้วยครับคนให้ละลายเข้ากันดีเลยนะ เนยนี่ใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะครับเราไม่ใช้เป็นเนยจืดนะเกิดเนยจืดต้องเพิ่มเกลือนะครับเพราะว่าไม่งั้นรสชาติจะเพี้ยนไปเลยครับสำหรับส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วทำตามกันได้เลยนะสูตรนี้ทำไม่ยากครับอร่อยแน่นอนรับประกันเลยครับ นะครับพอเราสังเกตว่าเนยละลายเข้ากันดีหมดได้ที่ก็ใช้ได้แล้วครับนี้เดี๋ยวเรานำส่วนผสมนี้ครับไปพักให้เย็นก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะนำหน้านิ่มครับมาพักในกระมังใส่น้ำเลยครับอันนี้จะเป็นเทคนิคเลยครับจะทำให้เวลาที่เรานำช็อกโกแลตหน้านิ่มตัวนี้ครับไปหยอดหน้าเค้กแล้วอ่ะตัวหน้านิ่มของเราจะเงาเนียนสวยครับดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นแช่ลงในน้ำครับแล้วก็คอยหมั่นคนไปเรื่อยๆครับอันนี้จะทำให้ความร้อนเขาคลายออกได้เร็วครับแล้วเขาจะไม่จับเป็นริมด้านหน้าสังเกตดูนะครับเมื่อกี้ก่อนที่เราจะคนอ่ะพอตัวหน้านิ่มเขาร้อนอยู่อ่ะ ไอ้น้ำระเหยออกตัวหน้านิ่มเขาจะจับเป็นหน้าแข็งๆอยู่ข้างบนครับเป็นด้านๆข้างบนนะมันจะไม่สวยงามครับ ใส่ลงไปแล้วก็คอยหมั่นคนไปเรื่อยๆครับคนช้าๆแล้วนะครับขั้นตอนนี้เราคนเพื่อตัดไล่เอาฟองอากาศที่มันลอยอยู่ในตัวช็อกโกแลตหน้านิ่มของเราออกไปให้หมดครับ เทคนิคเลยครับคนไปเรื่อยๆให้คลายความร้อนดีเลยนะครับ เนี่ยครับพอเราคนตัวหน้าช็อกโกแลตหน้านิ่มต่อมาได้สักครู่ครับสังเกตดูนะ หน้าก็จะข้นหนืดแล้วก็เนียนสวยแล้วครับ ตอนนี้หน้านิ่มก็จะคลายความร้อนดีได้ที่แล้วครับ เขาจะเงาวาวดูสวยเข้มข้นเลยครับเนี่ย น่ารับประทานมากครับอันนี้ใช้ได้แล้วนะครับวิธีการสังเกตง่ายๆครับคือให้เขาแค่อุ่นๆแต่ว่าอย่าให้มีไอน้ำลอยขึ้นมาเยอะครับให้เขาคลายความร้อนระดับหนึ่งเลยนะครับ อย่างเงี้ยเวลาที่เรานำไปราดหน้าแล้วขนมเค้กเราจะสวยงามดูน่ารับประทานที่สุดเลยครับนี่ ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปหยอดใส่ตัวขนมเค้กกันเลยครับ แล้วก็เค้กของเราครับตอนนี้เค้กก็จะคลายความร้อนดีได้ที่แล้วครับนี่เลยเราก็จะได้เป็นเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตที่นุ่มๆอย่างนี้เลยครับนี่น่ารับประทานมาก นี่ก็มาหยอดหน้ากันเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ ช็อกโกแลตนิ่มของเราครับสิ เนียนมันสวยดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับเทคนิคการหยอดหน้าให้ช็อกโกแลตดูน่ารับประทานนะครับให้เราหาภาชนะทัพพีที่เราจะตักครับกะให้ปริมาณพอดีใน1ตักครับสำหรับ1พิมพ์นะจะทำให้เราหยอดหน้าได้สวยครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ก็เทคนิคของผมครับอันนี้ใครนำไปใช้ได้นะเวลาหยอดครับก็ไล่จากด้านหนึ่งครับไล่ไปอย่างนี้เลยนะ นี่ครับ เราก็จะได้เค้กช็อกโกแลตที่เต็มพิมพ์ดูสวยงามแล้วก็เป็นริ้วสวยครับเนี่ย เขย่าเบาๆครับเพื่อให้หน้าเค้กเขาเซ็ตตัวดีเห็นไหม นี่เลยครับ ดูน่าทานมาก ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มแบบใส่ถาดฟอยล์ที่ หน้านุ่มเด้งดูน่ารับประทานมากครับเวลาเราจะเก็บครับก็เขาจะมีฝามาให้อยู่แล้วก็ใส่ปิดอย่างนี้ได้เลยครับแต่ก่อนที่เราจะปิดฝาครับเราต้องพักให้แน่ใจก่อนนะครับว่าเค้กของเราอะคลายความร้อนดีแล้วครับไม่อย่างนั้นเวลาที่เราปิดฝาลงไปแล้วไอ้น้ำมันจะขึ้นมาเกาะฝาทำให้เค้กดูไม่น่ารับประทานนะครับ ต้องรอให้เขาเย็นสนิทเลยครับ แล้วก็ปิดฝาได้เลย ท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมติดโลโก้นำไปขายหรือว่าจะไว้รับประทานก็สะดวกครับสามารถนำมาทานเป็นชิ้นๆได้เลยครับง่ายมาก เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับสำหรับเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มสุดเนี่ยครับเราสามารถทานตอนอุ่นๆก็ได้ครับหน้าเขาจะฉ่ำละมุนเลยครับหรือว่าใครชอบแบบแน่นๆหน่อยก็นำไปแช่ตู้เย็นให้เค้กเย็นสนิทครับเขาจะเป็นแบบแน่นนุ่มๆเด้งๆครับเดี๋ยวลองชิมแบบ ตอนอุ่นๆกันเลยครับ สิ น่าทานมาก เค้กชิฟฟ่อนแบบนุ่มๆช็อกโกแลตหน้าฉ่ำๆครับชิมดูนะ เนื้อเค้กชิฟฟ่อนแบบนุ่มละมุนดีมากครับทานคู่กับหน้าช็อกโกแลตที่หอมเข้มข้นเนี่ยอร่อยสุดๆเลยครับ ร้อยคำนะครับ ช็อกโกแลตแบบแน่นๆเลยครับหอมมาก สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมเค้กที่เราแช่เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับนี่อันนี้แช่เย็นมาจนเย็นสนิทได้ที่แล้ว ดูเนื้อสัมผัสกันครับ นี่เลยฮะ หน้าเขาจะแบบเซ็ตตัวแล้วก็ดึงๆเลยครับนี่ นุ่มๆเด้งๆเลยชิมดูนะ พอแช่จนเค้กเซ็ตได้ที่นี่ก็ละมุนลิ้นสุดๆครับอร่อยมากก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้จะทำรับประทานเองก็อร่อยหรือว่าใครจะทำไปทำขายนี่ก็ขายดีแน่นอนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ